คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 CHANNEL part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับตัวของโบรูชิกิซึ่งตัวของโบรูชิกินั้นเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเนี่ยรู้กันมาเลยนะครับว่าในมังงะในตอนล่าสุดที่กำลังจะออกมาในวันที่ 20 นี้เนี่ยตัวของโบรูชิกิเนี่ยจะออกมาเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับผมหลังจากออกมา 2 ครั้งก่อนหน้านี้นะครับผมและครั้งนี้เนี่ยเขาได้ออกมาให้ข้อมูลใหม่เกี่ยวกับตัวยาของอามาโดะด้วยนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยก็สำหรับตัวของโบรูชิกินะครับผมเพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นใครหรือว่ามันเป็นตัวยังไงนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ get ในเรื่องของชื่อใช่ไหมซึ่งตัวของโบรูชิกินี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นตัวของโมโมชิกินะครับผมที่เข้ามาครอบครองร่างของโบรูโตะและมันก็ใช้ชื่อว่าโบรูชิกินั่นเองนะครับผมซึ่งนี่ก็จะเป็นการปรับความเข้าใจแบบง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับจะได้ทำให้เพื่อนๆบางคนที่อาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับหัวข้อตรงนี้เนี่ยได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งตัวของโบรูชิกิเนี่ยอย่างที่เนื้อเรื่องเนี่ยเคยปรากฏออกมานะครับว่าเขาเนี่ยออกมา2รอบแล้วซึ่งรอบแรกเนี่ยก็ออกมาในตอนที่สู้กับโบโลใช่ไหมที่ในตอนนั้นเนี่ยเล่นซาโบโลเนี่ยหายสาบสูญไปเลยนะครับผมซึ่งมันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้เห็นแล้วนะครับว่าพลังของโบรูชิกินั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่และมหาศาลมากนะครับผมถ้าเทียบกับตอนที่โบรูโตะเนี่ยใช้อักขระคามานะครับโบรูชิกิเนี่ยจะใช้ได้คล่องแล้วก็เปรียวกว่านะครับแล้วก็ครั้งที่2เลยเนี่ยที่มันออกมาก่อเรื่องนั่นก็คือการทำลายเนตรสังสาระของซาสึเกะนั่นเองนะครับผมหลังจากที่จบศึกที่เจอกับตัวของอิทิกิแล้วเนี่ยมันก็ได้โผล่ออกมานะครับผมแล้วก็การที่จะทำให้มันเนี่ยกลับเข้าไปสู่ในโหมดปกติหรือว่าการที่จะทำให้โบรูโตะเนี่ยมีสติกลับขึ้นมาได้เนี่ยต้องทำให้ตัวของโบรูชิกิเนี่ยมันดูดซับคาถาหรือว่าดูดซับวิชานินจาเพื่อที่จะเพิ่มจักระให้กับโบรูโตะนะครับผมตรงนี้เนี่ยคือเป็นกฎเกณฑ์ที่จะทำให้ตัวของโบรูโตะเนี่ยกลับมามีสติครั้งแต่ครั้งที่ 3 นี้ที่ตัวของโบรูชิกิออกมานั้นเนี่ยมันทำลายกฎเกณฑ์ตรงนั้นหมดเลยนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดกันเลยในคลิปนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าครั้งนี้ที่ตัวของโบรูชิกิสามารถออกมาได้เนี่ยตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยไม่ได้จักระเหลือน้อยนะครับจักระเนี่ยยังพอมีเหลืออยู่แล้วก็ร่างกายถามว่าอ่อนแอไหมอ่อนแอจริงนะครับผมแต่อยู่ๆเนี่ยตัวของโบรูชิกิเนี่ยสามารถที่จะบังคับให้ตัวของโบรูโตะเนี่ยเปลี่ยนกับเขาได้เลยนะครับผมและในช่วงจังหวะที่อยู่ในห้วงเวลาระหว่างเขาสองคนเนี่ยตัวของโบรูชิกิเนี่ยก็เลยได้มีการพูดเกี่ยวกับตัวยาของอามาโดะขึ้นมานะครับผมในทำนองแบบว่า ตัวยาของอามาโดะนั้นเนี่ยมันก็ทำแค่ให้ตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยสบายใจในเรื่องของการดำเนินการของอัคระคามะนะครับผมแต่มันเนี่ยไม่ได้ช่วยในการที่ตัวของโมโมชิกิเนี่ยจะมาครอบครองร่างของโบรูโตะนะครับผมซึ่งดูแล้วเนี่ยกฎเกณฑ์น่าจะยังคงเหมือนเดิมนะครับผมตราบใดที่ตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยยังคงสู้แบบไม่ระมัดระวังนะครับผมโดยการใช้ทั้งจักระเป็นจำนวนมากและใช้จนจักระเหลือน้อยและร่างกายเนี่ยถึงกับขั้นที่เรียกได้ว่าจุดตกต่ำอย่างเช่นร่างกายอ่อนแอที่สุดอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็อาจจะทำให้ตัวของโมโมชิกินั้นเนี่ยกลับขึ้นมาครอบครองร่างตัวของโบรูโตะได้เหมือนเดิมนะครับและที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าการออกมาครั้งที่ 3 นี้ของตัวโบรูชิกินั้นเนี่ยทำลายสิ่งที่เราเนี่ยได้เชื่อมาทั้งหมดตั้งแต่ตอนที่ผ่านมานะครับผมอย่างแรกเลยที่ทำลายคือการออกมาโดยที่ตัวของจักระของโบรูโตะนั้นเนี่ยยังคงมีอยู่แต่มันก็ยังออกมาได้นะครับผมเพียงแค่ร่างกายเนี่ยอ่อนแอเท่านั้นและอย่างที่2เลยที่มันทำลายไปนั่นก็คือตัวของโบรูชิกิเนี่ยถ้าได้มีการดูดจักระเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นนะครับผมจักระของโบรูโตะให้ตื่นขึ้นซึ่งมันจะทำให้ตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยมีสติกลับขึ้นมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมแต่ตอนที่65หรือว่าตอนล่าสุดนี้นะครับผมมันได้มีการถูกทำลายความเชื่อนั้นไปแล้วตรงที่ว่าตัวของโบรูชิกิเนี่ยมันก็ได้มีการดูดจักระเข้าไปนะครับผมหรือว่าดูดคาถาเข้าไปซึ่งนั่นก็เป็นคาถาเงาเลียนแบบของชิกามารุนั่นเองนะครับผมแต่มันก็ยังไม่ได้ไปกระตุ้นให้ตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยมีสติกลับขึ้นมานะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าต้องรอดูคำตอบกันอีกทีว่าไอการดูดจักระเข้าไปหรือว่าดูดคาถาเข้าไปเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเป็นคาถาที่มีขนาดใหญ่หรือว่ามีจักระเป็นจำนวนมากหรือเปล่านะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยที่ต่อสู้กับตัวของคาวากิและซาสึเกะเนี่ยเขาก็แค่ดูดจักระหรือว่าดูดคาถาไฟของคาวากิเข้าไปเท่านั้นเองนะครับและคาถาไฟของคาวากินั้นเนี่ยดูจากจำนวนแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะลูกใหญ่มากก็ไม่น่าจะใช้จักระเยอะนะครับแต่มันก็สามารถไปกระตุ้นโบรูโตะได้อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนคือต้องเป็นจักระจำนวนเยอะหรือว่าจักระของชิกามารุน้อยไปอะไรทำนองนี้นะครับมันเลยอาจจะทำให้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยสับสนนะครับผมว่าทำไมดูดแล้วโบรูโตะถึงไม่มีสติกลับมานะครับผมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขยายเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับผมในคลิปอีกคลิปหนึ่งโดยที่แบบจัดเต็มเลยนะครับผมว่ามันอาจจะมีเหตุผลนี้ซ้อนขึ้นมาหรืออาจจะมีเหตุผลนี้หายไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไล่ดูแต่ละช่วงเวลาที่มันดูดจักระกันอีกทีหนึ่งนะครับผมและเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปจัดเต็มในคลิปหน้าละกันและส่วนการออกมารอบที่3ของโบรูชิกิในครั้งนี้นะครับผมมันก็ทำให้ผมเนี่ยชอบมากนะครับผมปกติแล้วเนี่ยผมก็เป็นคนที่ชอบสไตล์การต่อสู้ของโบรูชิกิตั้งแต่ที่มันต่อสู้กับโบโลแล้วก็ มาต่อสู้กับคาวากิซาสึเกะเงี้ยผมก็ชอบมากขึ้นนะครับเพราะว่าดูแล้วมันแบบรู้สึกแบบคล่องแคล่วเปรียวดีนะครับผมแต่ในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันยิ่งทวีคูณความชอบผมเนี่ยมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับผมตรงที่ว่าการใช้กระสุนวงจักรของโบรูชิกินั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็มีสไตล์มากกว่านารูโตะหรือว่าเจ้าของคาถาอย่างมินาโตะนะครับผมอย่างไอ้สองคนนั้นเนี่ยการใช้กระสุนวงจักรเนี่ยก็จะใช้จากฝ่ามือใช่ไหมหรืออาจจะเป็นทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นจิระยะคาชินโคจิหรือตัวโบรูโตะเองนะครับผมก็จะใช้กระสุนวงจักรที่ปล่อยออกมาจากฝ่ามือแต่ตัวของโบรูชิกิเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเท่กว่านั้นหน่อยนะครับผมตรงที่ว่ามันใช้นิ้วเนี่ยเป็นการทำกระสุนวงจักรนะครับผมซึ่งมันทำให้ตัวเราเนี่ยย้อนนึกถึงตัวของนารูโตะในศึกสงครามโลกนินจาครั้งที่4นะครับผมที่เขาใช้นิ้วเดียวแล้วก็ใช้ตัวของจักระเก้าหางเนี่ยมาปั้นให้เป็นดาวกระจายวงจักรขนาดเล็กนะครับผมและก็โจมตีใส่เซสึขาวไปในศึกสงครามโลกนินจาครั้งที่4นะครับผมแต่ของโบรูชิกิในตอน65หรือว่าในมังงะตอน65นี้เนี่ยก็จะแตกต่างตรงที่ว่ามันจะคล้ายๆกับการยิงปืนนะครับผมโดยการจี้นิ้วออกไปแล้วก็ทำเป็นกระสุนวงจักรขนาดเล็กแล้วก็ยิงใส่โค้ดนั่นเองซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเท่กันคนละแบบสำหรับของนารูโตะของนารูโตะก็จะเป็นเหมือนดาวกระจายใช่ไหมมันก็จะเท่หน่อยมันเป็นอันเล็กดูน่ารักนะครับผมแต่ของโบรูชิกิเองก็เท่เหมือนกันนะครับมันดูแบบดุดันแล้วมันดูแบบเท่ท่าทางการยิงการวางมืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบเราเนี่ยชอบแบบนี้นะอะไรทำนองนี้แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะชอบเหมือนกันถ้ามีตัวเต็มออกมานะครับผมแต่จริงๆเนี่ยมันก็มีรูปหลุด spoil ออกมาให้เราได้ดูแล้วแหละก็คิดว่าน่าจะชอบเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นรูปแบบที่ไม่ได้เห็นบ่อยๆนะครับผมอย่างของนารูโตะที่เป็นดาวกระจายวงจักรขนาดเล็กเนี่ยก็เห็นแค่ครั้งเดียวเองมั้งและของโบรูชิกิเองเนี่ยเราก็เพิ่งเคยเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ใช้ตรงฝ่ามือนะฝ่ามือเขาก็ใช้เหมือนกันนะครับผมแต่ในรูปแบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่เท่แล้วก็น้อยคนมากๆนะครับผมที่จะทำในทำนองนี้นะครับผมและการยิงปืนหรือว่าไอ้รูปแบบท่ายิงปืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นท่าที่แบบเท่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผมมันก็เลยยิ่งทำให้ตัวของโบรูชิกิเนี่ยยิ่งเท่เข้าไปอีกนะครับผมในการออกมาครั้งที่3นี้ซึ่งคลิปเกี่ยวกับโบรูชิกิในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะทั้งหมดในเนื้อเรื่องของตอนที่ 65 นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างโบรูชิกิแล้วก็โค้ดนะครับผมและในช่วงท้ายเนี่ยมัน2ตัวก็มาจับมือกันแล้วก็จะลุมฆ่านารูโตะของเรานั่นเองนะครับผมแต่ณตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าคดีมันได้พลิกหลายๆอย่างคาวากิก็มีพลังใหม่แล้วก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ติเตือนผมมาได้ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยและจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I see dead eyes On the verge of suicide. I realize it's not.